สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ถามประกันค่ะ และสำหรับ อี พี หนึ่ง นี้ก็จะเป็นข้อกำหนดทั่วไปของสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบ เฮลล์ฟิต ดี ดี ค่ะ เราจะมาต่อกันเลยนะคะ ในข้อที่ หก การจ่ายผลประโยชน์ เมื่อบริษัทได้รับคำคำเรียกร้อง พร้อมเอกสารหลักฐานครบถ้วนถูกต้อง บริษัทจะชดใช้ตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน วงเล็บ สิบห้า วัน ในกรณีที่มีเหตุอันสมอันควรสงสัยว่าการเรียกร้องให้บริษัทจ่ายผลประโยชน์ตามสัญญาเพิ่มเติมเพิ่มนี้ ไม่เป็นไปตามข้อตกลงคุ้มครอง ระยะเวลาตามวรรคหนึ่งอาจขยายออกไปได้ตามความจำเป็น แต่ทั้งนี้จะต้องไม่เกินเก้า จะต้องไม่เกิน เก้าสิบ วัน วงเล็บ เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่บริษัทได้รับเอกสารครบถ้วนถูกต้อง ในกรณีที่บริษัทจ่ายผลประโยชน์ตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ล่าช้ากว่าระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามวรรคหนึ่ง หรือล่าช้ากว่าระยะเวลาที่ขยายออกไปตามวรรคสอง ให้บริษัทรับผิดชอบดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัดร้อยละ สิบห้า ต่อปี กรณีผู้เอาประกันภัยเสียชีวิต บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ตามสัญญาเพิ่มเติมนี้ให้แก่ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัย ข้อ เจ็ด การต่ออายุสัญญาเพิ่มเติม กรณีครบรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย สัญญาเพิ่มเติมนี้จะต่ออายุเมื่อครบรอบปีกรมธรรม์ประกันภัยจนถึงรอบปีกรมธรรม์ประกันภัยที่ผู้เอาประกันภัยมีอายุ เก้าสิบแปด ปี โดยไม่ต้องแสดงหลักฐาน แต่บริษัทยังคงไว้ซึ่งสิทธิในการปรับอัตราเบี้ยประกันตามข้อ สิบสี่ การปรับเบี้ยประกันภัยตามที่ได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียน เว้นแต่กรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ บริษัทจะสงวนสิทธิ์ไม่ต่ออายุสัญญาเพิ่มเติม หนึ่ง ในกรณีที่มีหลักฐานว่าผู้เอาประกันภัยไม่แถลงข้อความจริงตามใบคำขอเอาประกันภัย หรือคำขอต่ออายุ ใบแถลงสุขภาพ และข้อแถลงเพิ่มเติมอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญาประกันสุขภาพ ซึ่งเป็นสาระสำคัญที่อาจทำให้บริษัทเรียกเบี้ยประกันภัยสูงขึ้น หรือบอกปัดไม่รับทำสัญญา หรือรับประกันแบบมีเงื่อนไข ข้อ สอง ผู้เอาประกันภัยเรียกร้องผลประโยชน์จากการที่ตนให้มีการรักษาการบาดเจ็บหรือการป่วยโดยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ สาม ผู้เอาประกันภัยเรียกร้องผลประโยชน์ค่าชดเชยจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล รวมกันทุกบริษัทเกินกว่ารายได้ที่แท้จริง การไม่ต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมด้วยเหตุข้างต้น บริษัทต้องบอกกล่าวผู้เอาประกันภัยล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือวิธีการอื่นที่ผู้เอาประกันภัยให้ความยินยอมไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน ก่อนวันที่สัญญาเพิ่มเติมนี้จะสิ้นผลคุ้มครองตามที่ระบุไว้ในตารางกรมธรรม์ประกันภัย หรือบันทึกสลักหลัง ถ้ามี ข้อ แปด การสิ้นผลคุ้มครองของสัญญาเพิ่มเติม ความคุ้มครองของผู้เอาประกันภัยตามสัญญาเพิ่มเติมฉบับนี้จะสิ้นสุดผลคุ้มครองเมื่อมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ แล้วแต่เหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นก่อน หนึ่ง เมื่อผู้เอาประกันภัยไม่ชำระเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติมนี้ภายในระยะเวลาผ่อนผัน เว้นแต่กรณีที่มีการกู้ยืมเพื่อชำระเบี้ยประกันภัยอัตโนมัติ สอง ณ วันที่ครบรอบปีกรมธรรม์ประกันภัยตามที่ระบุในหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัย เมื่อผู้เอาประกันภัยมีอายุครบ เก้าสิบเก้า ปี สาม เมื่อผู้เอาประกันภัยเสียชีวิต บริษัทจะคืนเบี้ยประกันภัยให้แก่ผู้รับประโยชน์ โดยหักเบี้ยประกันภัยสำหรับระยะเวลาที่สัญญาเพิ่มเติมฉบับนี้ได้ให้ความคุ้มครองมาแล้วออกตามส่วน เว้นแต่ บริษัทได้จ่ายผลประโยชน์ทุกรายการเต็มจำนวนผลประโยชน์สูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย วงเล็บถ้ามี ตามที่ปรากฏในตารางผลประโยชน์เต็มจำนวน สี่ เมื่อกรมธรรม์ประกันภัยเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จ ครบกำหนดสัญญา มีการเวนคืนกรมธรรม์ประกันภัย หรือเปลี่ยนเป็นกรมธรรม์แบบขยายเวลา ทั้งนี้บริษัทจะคืนเบี้ยประกันภัยให้แก่ผู้เอาประกันภัย โดยหักเบี้ยประกันภัยสำหรับระยะเวลาที่สัญญาเพิ่มเติมนี้ได้ให้ความคุ้มครองมาแล้วออกตามสัดส่วน เว้นแต่บริษัทได้จ่ายผลประโยชน์ทุกรายการเต็มจำนวน ผลประโยชน์สูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย วงเล็บถ้ามี ตามที่ปรากฏในหน้าตารางผลประโยชน์เต็มจำนวน ห้า เมื่อผู้เอาประกันภัยหรือบริษัทบอกเลิกสัญญาเพิ่มเติมนี้ตามเงื่อนไข เก้า หก เมื่อบริษัทไม่ต่ออายุสัญญาเพิ่มเติมนี้ตามเงื่อนไข เจ็ด ณ วันครบรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย โดยบริษัทจะต้องบอกกล่าวผู้เอาประกันภัยล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือวิธีการอื่นที่ผู้เอาประกันภัยให้ความยินยอม ก่อนวันที่สัญญาเพิ่มเติมนี้จะสิ้นผลคุ้มครอง ตามที่ระบุไว้ในหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัย หรือบันทึกสลักหลังวงเล็บถ้ามี การสิ้นผลคุ้มครองของสัญญาเพิ่มเติมนี้จะไม่กระทบกระเทือนสิทธิเรียกร้องใดๆที่มีอยู่ก่อนการสิ้นผลคุ้มครองของสัญญาเพิ่มเติมนี้ การที่บริษัทได้รับชำระเบี้ยประกันภัย หลังจากการสิ้นผลคุ้มครองของสัญญาเพิ่มเติมนี้ จะไม่ก่อให้เกิดความรับผิดใดๆต่อบริษัท แต่บริษัทจะคืนเบี้ยประกันภัยดังกล่าวให้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ อี พี หนึ่ง ข้อกำหนดทั่วไปสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบ เฮลล์ฟิต ดี ดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาต่อที่เหลือกันอีกนะคะใน อี พี ที่สอง หรือตอน The End นะคะก็คือจบนั่นเองค่ะ และสำหรับข้อกำหนดในคลิปนี้หมวยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และเช่นเคยค่ะ หมวยก็ขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์อีกเช่นเคยค่ะ กับโครงการตัวแทนมาตรฐานนะคะสำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมเป็น ทีมนะคะ หรือร่วมในอาชีพธุรกิจประกันชีวิต เรียนเชิญนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ผ่านระบบโปรแกรม Zoom ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ฟังได้ค่ะ ไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะ คุณลูกค้าคะ ลองทักเข้ามาค่ะ หาลุงก็ได้ หาหมวยก็ได้ หานัดก็ได้นะคะ เราจะได้นำท่านนะคะ เข้าสู่ห้อง Zoom นะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ไม่เสียอะไรเลยค่ะ คุณลูกค้า ทักเข้ามาได้ค่ะ ลองฟังดูก็ไม่ได้เสียอะไร เราได้ความรู้ด้วยนะคะ ยังไงแล้วเนี่ย หมวยฝากไว้นะคะ รอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้หมวยก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ